พี่เป็นเบาหวานน้ำตาลสูงถึง200กว่าพีคที่สุดเลยคือเพลียน้ำตาลสะสมต้องลุกขึ้นมาฉี่ตอนดึกๆเพราะว่าด้วยความที่คุณพ่อก็เป็นคุณแม่ก็เป็นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการกินของหวานเพราะเนื่องจากพี่เป็นครูสอนทำอาหาร เปียวเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าพี่เป็นเบาหวานตอนแรกบอกว่าเฮ้ยพีทจะกินอันนี้สิอะไรอะไรเงี้ย POW อะไรเธอไม่ต้องกังวลนะมันเป็นสมุนไพรนะมันมีผลงานวิจัยรองรับนะเฮ้ยเธอมันช่วยในเรื่องของน้ำเหลืองนะกินแล้วเนี่ยอาจจะหลับยาวขึ้น อย่างแรกที่เห็นผลเลยคือเราไม่ลุกขึ้นมาฉี่กลางดึกเวลาไปหาหมอหมอทักบอกว่าตอนนี้คุมน้ำตาลดีนะระบบขับถ่ายก็ดีขึ้นไม่มีอาการท้องผูกคนที่เป็นเบาหวานนะจะมีปัญหาในเรื่องของแผลที่หายยากเวลาทำอาหารเนี่ยต้องมีอุบัติเหตุบ้างแป๊บเดียวหายไม่มีเกิดอาการอักเสบด้วย พี่ให้คุณแม่กินด้วยคุณแม่เนี่ยเป็นผู้ป่วยไตวายเรื้อรังจะมีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายพอให้เขากินเขามีความรู้สึกว่าเขาสดชื่นเขาไม่งอแงเล่นกับเขาเขามีรอยยิ้มมา
ก็ดีใจที่ได้ยินจากพี่พิชชี่ว่าทั้งตัวพี่เองก็เกิดความรู้สึกที่ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็คุณแม่เองด้วยเพราะจริงๆกับผมอ่ะบอกทุกคนว่าผมชอบผมอยากฟังเพราะก่อนหน้าที่ผมจะเริ่มทำเราไปลงพื้นที่ดูทุกอันเราอยากเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เราไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูกเองก็ตามหรือไม่ว่าจะเป็นการคุยกับนักวิจัยเองก็ตามเนี่ยเราก็เป็นคนที่ไปศึกษาเรื่องนี้มาฉะนั้นพอเราเห็นตั้งแต่ต้นน้ำยังถึงผลของคนที่ทานอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราดีใจนะครับขอบคุณมากนะครับครับขอบคุณครับ